นี้ที่นครศรีธรรมราชมีเหตุการณ์ระทึกก็คืออยู่ๆมีเรือเกิดระเบิดเนี่ยนะครับและปรากฏว่าลูกเรือสี่คนเนี่ยกระโดดลงมาได้แต่ว่าน่าสนใจตรงที่ว่าลูกเรือทั้งสี่คนเนี่ยเห็นบอกหลังจากนั้นก็หายไปเลยเนี่ยนะฮะขอดูภาพตอนนาทีเรือระเบิดหน่อยเพราะว่ามีการบันทึกภาพตอนที่เรือเกิดไฟไหม้เอาไว้ได้นี่ฮะ
เจอใครเลยนะครับเรือนะครับเรือไม้เรือนะครับอยู่กลางทะเลนะครับ อ่า พื้นที่หน้าหน้าปากโรงน้ำท่าศาลานะครับ เบื้องต้นตอนนี้กำลังขอหน้าผู้ดูนายนะครับเพิ่มเติมนะครับไม่เจอใครเลยนะครับตอนนี้ไม่เจอคนไม่เจออะไรเลยนะครับในเรือตอนนี้ไม่เจอใครเลยนะครับกำลังขอหน้าผู้ดูนายนะครับ สี่รายสี่รายเบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะ เบื้องต้นปลอดภัยดังมัดครับปลอดภัยดังมัดสี่รายดับเจ๊ง เบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะครับเบื้องต้นดับเจ๊งมีเรือมาแล้วนะครับ ดับเจ๊งปลอดภัยดังมัดที่เกิดเหตุห้างห้างจากฟังนะครับห้างจากฟังเยอะมากนะครับเบื้องต้นที่เกิดเหตุเราเสี่ยงดวงกันมาเลยครับคืนนี้โอ้
คุณผู้ชมครับภาพนี้เป็นส่วนหนึ่งจากตัวเล็กพิทักษ์ชีพนะครับเขาได้โพสต์ทั้งภาพนิ่งและบอกว่ากำลังค้นหาผู้สูญหายในทะเล
สี่รายสี่รายเบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะ เบื้องต้นปลอดภัยดังมัดครับปลอดภัยดังมัดสี่รายดับเจ๊ง
ใต้เต็กตึงหน่วยกู้ภัยใต้เต็กตึงอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะฮะ
เบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะครับเบื้องต้นดับเจ๊งมีเรือมาแล้วนะครับ
และมูลนิธิตัวเล็กพิทักษ์ชีพพร้อมช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมง
เจ๊งปลอดภัยดังมัดที่เกิดเหตุห้างห้างจากฟังนะครับ ห้างจากฟังเยอะมากนะครับเบื้องต้น
โดยในคลิปวิดีโอตัวนี้คุณผู้ชมฮะคลิปแรกอย่างที่บอกเลยเขากำลังบรรยายว่าเรือมันระเบิดและยังหาใครก็ไม่เจอโดยได้รับแจ้งตอนประมาณเที่ยงคืนสิบห้าโดยใช้เจ็ตสกีนะครับออกจากชายฝั่ง
ที่เกิดเหตุเราเสี่ยงดวงกันมาเลยครับคืนนี้ สี่รายสี่รายเบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะ เบื้องต้นปลอดภัยดังมัดครับปลอดภัยดังมัดสี่รายดับเจ๊ง
หาดท่าสูงบนอำเภอท่าศาลาไปยังกลางทะเลนี่ฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
เบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะครับเบื้องต้นดับเจ๊งมีเรือมาแล้วนะครับ
คลิปที่สองเดี๋ยวจะได้ยินเสียงหัวหน้าชุดกู้ภัยพูดว่ากู้ภัยมาถึงก็ไม่เจอทั้งคนที่รอดชีวิตเหลือคนบนเรือกำลังสงสัยว่าเอ๊ะหรือไหม้ไปหมดแล้ว
ดับเจ๊งปลอดภัยดังมัดที่เกิดเหตุห้างห้างจากฟังนะครับ ห้างจากฟังเยอะมากนะครับเบื้องต้น ที่เกิดเหตุเราเสี่ยงดวงกันมาเลยครับคืนนี้ สี่รายสี่รายเบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะ เบื้องต้นปลอดภัยดังมัดครับปลอดภัยดังมัดสี่รายดับเจ๊ง เบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะครับเบื้องต้นดับเจ๊งมีเรือมาแล้วนะครับ ดับเจ๊งปลอดภัยดังมัดที่เกิดเหตุห้างห้างจากฟังนะครับห้างจากฟังเยอะมากนะครับเบื้องต้นที่เกิดเหตุเราเสี่ยงดวงกันมาเลยครับคืนนี้
คือเท่าที่จับใจความได้จากทีมกู้ภัยเนี่ยก็บอกมีสี่คนกระโดดลงมาแล้วและน่าจะปลอดภัย
สี่รายสี่รายเบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะ เบื้องต้นปลอดภัยดังมัดครับปลอดภัยดังมัดสี่รายดับเจ๊ง
สุดท้ายเลยเนี่ยจะเป็นกู้ภัยบอกว่าเจอทั้งสี่คนรอดชีวิต
เบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะครับเบื้องต้นดับเจ๊งมีเรือมาแล้วนะครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้ปลอดภัยดีแต่กู้ภัยยังไม่กล้าเข้าไปเพราะไฟมันกำลังลุกอย่างแรง
เจ๊งปลอดภัยดังมัดที่เกิดเหตุห้างห้างจากฟังนะครับ ห้างจากฟังเยอะมากนะครับเบื้องต้นสี่รายสี่รายเบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะ เบื้องต้นปลอดภัยดังมัดครับปลอดภัยดังมัดสี่รายดับเจ๊ง เบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะครับเบื้องต้นดับเจ๊งมีเรือมาแล้วนะครับ ดับเจ๊งปลอดภัยดังมัดที่เกิดเหตุห้างห้างจากฟังนะครับห้างจากฟังเยอะมากนะครับเบื้องต้นที่เกิดเหตุเราเสี่ยงดวงกันมาเลยครับคืนนี้
<laughs> งานมันมีอีกตัวนะตัวที่สามหรือเปล่าตัวใหม่
ปลอดภัยดังมัดนะ
ตัวใหม่ที่บอกว่ารอดทั้งสี่ชีวิตถูกไหมฮะเรือนี่ตัวนี้
สี่รายสี่รายเบื้องต้นปลอดภัยดังมัดนะ
ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถช่วยเหลือเอาไว้ได้หรือไม่แต่ล่าสุดเนี่ยวันนี้เรากลับไปดูที่จุดเกิดเหตุเราได้มีการไปยังจุดเกิดเหตุคือไม่พบเรือแล้วเปิดภาพเนี่ยฮะตรงบริเวณชายหาดเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยเห็นบอกว่าหน่วยกู้ภัยออกไปทั้งหมดสิบเอ็ดคนโดยพบว่าตรงบริเวณจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อคืนนี้คุณณัฐพลสุวรรณภักดีเป็นหัวหน้าหน่วยกู้ภัยมูลนิธิมหากุศลใต้เต็กตึงบอกว่าตอนที่ไปเนี่ยคือมันมีน้ำมันลอยเต็มไปหมดเลยแล้วก็มีกล่องโฟมกระจัดกระจายที่น่าสนใจก็คือชาวบ้านที่อยู่บนเรือประมงเนี่ยให้ข้อมูลกับกู้ภัยว่าสี่คนนี้ลอยคออยู่ตอนที่เรือระเบิดและสามารถช่วยเหลือเอาไว้ได้แต่ณขนาดนี้ไม่รู้ว่าสี่คนเนี่ยพอรอดชีวิตหายไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้กลับมาอีกเลย
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วเรือลำนี้มันระเบิดได้ยังไงกลางทะเล
อืม
มันบรรทุกอะไรมากันแน่เพราะมันมีคราบน้ำมันแต่เขาเข้าใจว่าเรือก็ต้องใช้น้ำมันแต่ที่แปลกคือพอสี่คนสี่คนขึ้นมาเขาบอกหายไปเลยฮะและเรือลำนี้เห็นบอกว่ามูลค่าเนี่ยมันมีระบบนำดาวเทียมโซน่าวัดความลึกหาฝูงปลาระบบเครื่องยนต์ไฟฟ้าคาดการว่าอาจจะเป็นล้านนะฮะแต่แปลกสี่คนขึ้นฝั่งเห็นบอกว่ายังไม่ปรากฏตัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เลยไม่รู้ว่าทั้งหมดขนอะไรกันมาแน่เดี๋ยวมีเสียงนะฮะของทางด้านคุณณัฐพลลองฟังดูหน่อยฮะ
ต้นรับแจ้งจากชาวบ้านก่อนว่าประมาณเที่ยงคืนสิบห้ามีเรือมีเกิดเสียงระเบิดกลางทะเลแล้วก็เกิดเพลิงไหม้ครับ
อยู่จอดห่างจากชายฝั่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่
อืมเยอะเหมือนกันครับ
ค่ะ
เกือบเกือบถึงปะการังได้ครับออกไปก็ดูฝั่งเห็นแค่เพียงไฟครับ
ค่ะ แล้วพอเข้าไปถึงเนี่ยปรากฏว่ามันเกิดระเบิดอีกรอบไหม
ไม่มีแรงระเบิดแต่ว่าตอนนั้นไฟกำลังลุกไหม้อย่างหนักเลยครับสภาพพื้นที่โดยรอบก็ในทะเล ตอนที่ผมไปก็มีคราบสีดำๆอยู่ครับตอนนั้น แต่ก็ไม่เจอผู้ประสบภัยแล้วก็อีกสักพักหนึ่งจะมีเรือใหญ่วิ่งเล่นเข้ามาแล้วก็เขาก็โบกเรือแล้วก็ผมเข้าไปถามผมนำเจ็ตสกีเข้าไปถามเขาก็บอกว่าเขาอ่ะรับแจ้งว่าลูกเรือสี่คนได้ทำการช่วยเหลือเรียบร้อยแล้วปลอดภัยทั้งหมดแล้ว
ในส่วนคราบน้ำมันที่เราเจอเนี่ยเจออยู่บริเวณตรงผืนน้ำทะเลเนี่ยรอบๆเรือเยอะไหมคะ
ไม่เยอะเท่าไหร่ครับแต่เป็นคราบดำๆอยู่ครับ
แล้วเจอวัสดุอย่างอื่นที่แบบ
เป็น
กระเด็นลอยไหม
เป็นวัสดุก็เป็นเป็นไม้เป็นพวกแบบนี้ครับที่ว่าเหมือนเหมือนกับว่า ถ้าเราดูจากลักษณะก็คล้ายๆกับว่า ลูกเรือเหมือนกับเอากระโดดออกมาแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับอขอกลับไปที่ทะเลหน่อยเพราะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยแนนสกิตตีไปตรงทะเลจุดที่คาดว่าเรือลำนี้ระเบิดปรากฏเราไปเจอชาวบ้านเขาได้ยินเสียงระเบิดดังมาก
ใช่ค่ะ ตอนนั้นพักผ่อนอยู่ระเบิดดังประมาณ สองสาม ครั้ง ก็ไม่ได้ออกมาดูจนกระทั่งเช้า เห็นคนแชร์ในโซเชียลกันว่าเรือระเบิดกลางทะเลแล้วมันอยู่ใกล้บ้านเขาค่ะ คุณดุลนามสมมุติที่เราไปคุยมาเขาบอกว่าเรือลำนั้นไม่มีคนอยู่บนเรือ จึงไม่รู้ว่าผู้รอดชีวิตเนี่ยมาจากที่ไหนและไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ก็แปลกว่าทำไมหายไปหมดเลยสี่คนแต่ไม่ตายนะ
ไม่ค่ะ
ไม่ตายอะไรไงต่อจิตดี
และเขายังบอกอีกว่าเนื่องจากในพื้นที่มีบ้างนะบางทีเห็นเรือขนส่งน้ำมันเถื่อนแอบแล่นกลางทะเลผ่านเส้นทางนี้แต่ไม่บ่อยแต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีเหตุการณ์เรือระเบิดกลางทะเลแบบนี้
อื ม อ่ะ เพราะตอนที่กู้ภัยพี่เข้าไปเจอบอกน้ำมันลอยเต็ม
ใช่
และชาวบ้านบอกมันมีลักลอบขนน้ำมันแต่สี่คนหายแล้วฟังเสียงชาวบ้านคุณดุลหน่อยฮะที่ได้ยินเสียงระเบิดสามครั้ง
อืม
เรือที่ระเบิดไหมคะ
ได้ยินครับ
ตอนประมาณช่วง
ตีตีช่องได้ ตีช่องของเรานะ
ค่ะ แล้วอย่างตอนนั้นอะเราได้ยินเสียงระเบิดกี่ครั้งอะ
สองสามครั้งได้
เนาะแล้วตอนนั้นตกใจไหมว่าแบบเสียงอะไร
ไม่
อืม แล้วทีนี้มันทราบตอนไหนว่าเป็นแบบเรือระเบิด
ตอนหัวรุ่งแล้ว หัวรุ่งได้
ค่ะ ก็เลยรู้
ใช่
อืม แล้วแบบปกติพื้นที่เนี้ย อันนี้คือเขาเรียกว่าหาดอะไรนะคะ
อาตาสูงบน
ปกติเคยแบบมีเหตุการณ์เรือระเบิดไหม
อ่านี่ฮะยังไม่เคยมีแต่เป็นคืนนี้
อืม